66 วัตต์ และกล้อง 64 ล้านพิกเซล Quad AI รวมถึงการออกแบบที่จะทำให้คุณโดดเด่นท่ามกลางฝูงชน ต่อมาเราขอนำเสนอ Huawei MatePad Series ใหม่ล่าสุด ได้แก่ Huawei MatePad Pro 12.6 นิ้ว Huawei MatePad 11 และ Huawei MatePad Pro 10.8 นิ้ว ผลิตภัณฑ์ทั้ง 3 นี้ขับเคลื่อนโดย Harmony OS 2.0 ช่วยให้สามารถเชื่อมต่อกับ PC ของ Huawei หรือ Huawei MateView ผ่าน Huawei Share ตัวอย่างเช่น Huawei MatePad สามารถเป็นแผ่นสเก็ตสำหรับวาดภาพใน Mirror Mode หรือจอที่ 2 ในการใช้ Extend Mode นอกจากนี้ยังรองรับการลากและถ่ายโอนไฟล์ข้ามอุปกรณ์ จึงมอบประสบการณ์การใช้งานหลายอุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพและทำงานร่วมกันได้มากขึ้น เมื่อใช้ร่วมกับ Huawei M Pencil Generation 2 รุ่นใหม่ที่มีสไตล์ และคีย์บอร์ดที่อัปเกรดใหม่ มั่นใจได้เลยว่าคุณจะได้รับอีกขั้นของประสบการณ์การทำงานจากที่บ้านจาก Huawei MatePad Series และหากคุณคิดว่าขนาดของหน้าจอ Huawei MateView รุ่นก่อนหน้านั้นไม่ใหญ่พอ เราภูมิใจนำเสนอรุ่นที่ใหญ่กว่า ได้แก่ Huawei MateView ขนาด 28.2 นิ้ว ซึ่งสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อัจฉริยะอื่นๆ ได้อย่างง่ายดาย สำหรับเกมเมอร์เรามี Huawei MateView GT ซึ่งมาพร้อมกับหน้าจอโค้งที่มอบประสบการณ์การเล่นเกมหรือความบันเทิงที่เต็มอิ่ม เพื่อช่วยให้คุณติดตามสุขภาพของคุณและบรรลุเป้าหมายการออกกำลังกาย เราขอแนะนำ Huawei Watch 3 Series และ Huawei FreeBuds 4 รุ่นล่าสุด Huawei Watch 3 Series เป็นสมาร์ทวอทช์อัจฉริยะจาก Huawei ที่คงความพรีเมียมสะดุดตา ขับเคลื่อนโดย Harmony OS